การประชุมชี้แจงการวางและจัดทำผังนโยบายระดับจังหวัดลพบุรี
ซึ่ง เรื่องที่ใหม่
เมื่อวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 เวลา
จังหวัด นะครับ โดย
9:30 น.
อย่างที่ท่านโยธาธิการ
ถึง 11:30 น.
ผังเมืองนะครับ
ณห้องประชุมพระเพทราชา อาคารรัตนเทพสตรีชั้น
ผู้แทนจาก
3 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
บริษัทปตท
อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี
นะครับศึกษา
นายวัชรเกตุพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี
เรา แล้วก็ ทางนโยบายจังหวัดได้
เป็นประธานเปิดการประชุมการชี้แจงและจัดทำ
ที่ ใช้พื้นที่ ของจังหวัดลพบุรี
นโยบายระดับจังหวัดโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาองค์กรพัฒนาเอกชน
โดยให้สมาชิก มา สองท่าน ท่านก็ดำเนินการ ภาพ ผู้กอง
องค์กรอิสระผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนประชาชนและภาคส่วนต่างๆที่มีบทบาทต่อการพัฒนาจังหวัดลพบุรีนางชนิตาแสงครบโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับและกล่าว
เพื่อให้ ท่านที่มาวันนี้เข้าร่วม ตรวจสอบว่าจากที่เราฟังมาเนี่ย มันอยู่ในร่างนโยบายของผังระดับจังหวัดหรือไม่นะคะก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านวชิรเกตุพันธ์
รายงาน ในการดำเนินการวางแผนและจัดทำผังนโยบายระดับจังหวัดนั้นกรมโยธาธิการและผังเมือง
รองผู้ ว่าราชการจังหวัด ลพบุ มีของกรมโยธาธิการและผังเมือง
ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนจึงกำหนดให้มีการประชุมชี้แจงการวางและจัดทำผังนโยบายระดับจังหวัดจังหวัดลพบุรี
และบริษัทที่แปล สรรหาจำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่ การ
พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวข้องปัญหาศักยภาพโอกาสและทิศทางการพัฒนาเพื่อเป็นกรอบพัฒนาพื้นที่จังหวัดในอนาคต โดยได้เชิญผู้แทนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมผ่านทาง Facebook ร่วมด้วย ทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองจะได้นำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆที่ได้จากการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้ไปประมวลผลเพื่อใช้ประกอบการวางแผนและจัดทำร่างผังนโยบายระดับจังหวัดให้มีความครบถ้วนและจะนำร่างผังนโยบายระดับจังหวัดกลับมารับฟังความคิดเห็นอีกครั้งก่อนที่จะนำเสนอต่อคณะกรรมการผังเมืองพิจารณาให้ความเห็นชอบและประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้หน่วยงานของรัฐนำไปใช้ดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจเพื่อให้การพัฒนาพื้นที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันต่อไป สำหรับผังนโยบายระดับจังหวัดนั้นมีบทบาทสำคัญในการเป็นกรอบชี้นำการใช้พื้นที่จังหวัดที่จะสอดคล้องกับบริบทและสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยจังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,000 ปี ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบัน จากข้อมูลประวัติศาสตร์ทำให้ทราบว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงก่อตั้งเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สองรองจากกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากที่ตั้งมีความเหมาะสมทางยุทธศาสตร์ต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามก็ทำนุบำรุงและสร้างเมืองลพบุรีให้เป็นเมืองทหารจึงทำให้จังหวัดลพบุรีเป็นทั้งแหล่งโบราณคดีที่ล้ำค่าและเป็นเมืองศูนย์กลางทางทหารที่สำคัญไปพร้อมๆกันนอกจากนี้จังหวัดลพบุรียังมีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สะดวกทั้งทางบกและทางรางมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีป่าสงวนแห่งชาติที่มีความสมบูรณ์ถึง4แห่งและมีแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของประเทศไทยทั้งนี้จังหวัดลพบุรีมีเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดในอีก5ปีข้างหน้าคือลพบุรีเมืองน่าอยู่ด้วยสิ่งแวดล้อมดีมีอาหารปลอดภัยและท่องเที่ยววิถีใหม่มีเป้าประสงค์ในการพัฒนาจังหวัดลพบุรีสู่การเป็นเมืองน่าอยู่พัฒนาคุณภาพชีวิตคนลพบุรีให้ดีขึ้นในทุกด้านอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผลิตอาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษและได้รับมาตรฐานสากลเพื่อสุขภาพที่ดีของคนลพบุรีปรับรูปแบบการท่องเที่ยวให้ตอบสนองพฤติกรรมของการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปยกระดับโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวให้มีมาตรฐานสากลเพื่อให้ลพบุรีมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้คนลพบุรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน